ค่ะวันนี้นะคะพบกับรายการ Ainaa BRP ค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะเห็นค่ะว่าคลิปรีวิวตุ๊กตาบายหรือน้องเอลล่าของนาเนี่ยมีการตอบรับเยอะมากๆเลยนะคะ Ainaa จึงทำคลิปเม้นมาเยอะๆนะเกี่ยวกับตุ๊กตาบาย นะคะ Ainaa ก็เลย โพสต์ลงไปเลยค่ะ อยากให้นาทำอะไรเกี่ยวกับตุ๊กตาบายคอมเมนต์มาข้างล่างและที่นี่นะคะก็มีคนมาคอมเมนต์ค่ะที่ request มา Ainaa เห็นอยู่สามคอมเมนต์นะคะที่ request มานะคะคือคอมเมนต์ที่หนึ่งคือให้ทัวร์บ้าน ทัวร์บ้านนี่ก็เนื่องใช้เวลามากเดี๋ยวก็จะทำให้ สองเนี่ยก็คือพาน้องบลายไปเที่ยว นั่นก็ต้องรอเนาะ กว่าจะได้ไปเที่ยวแต่ละที คงนาน คอมเมนต์ที่สามเนี่ย Ainaa จะทำให้เลยนะจ๊ะก็คือ ให้จับน้องบลายเนี่ยใส่ชุดน่ารักน่ารักเห็นไหม Ainaa ก็เลยทำการ ไปซื้อเสื้อผ้า ที่ร้านเอ่อไม่ยังไม่บอกร้านเนาะ นะคะซื้อเสื้อผ้าน่ารักน่ารักมา เออที่นู่นมันมีอยู่แบบเดียวสามสีคือสีม่วงสีฟ้าและก็สีชมพูนะคะ Ainaa ซื้อมาสี ฟ้ากับชมพูนะ เดี๋ยวเราให้มาดูเรามาดูกันเสียดายไม่ได้ซื้อสีม่วงสีม่วงเหมือนแบบแม่มดอะ มาดูสีแรกกันเลยชึ่ง สีนี้ Ainaa ชอบมากๆเลยค่ะเป็นสีอ่อนๆจะเป็นรองเท้าหนึ่งคู่ ก็จะเป็นชุด กับ ที่คาดผม นะคะไม่รู้ว่าน้องบายจะใส่ได้หรือเปล่าแต่เห็นว่าน่ารักก็เลยจะมาซื้อซื้ออันนี้นะคะซื้อมาจากร้าน ร้าน เอ่อเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า จากร้านไดโซหกสิบบาทนั่นเองนะคะซึ่งเสื้อผ้านี้ เอ่อหกสิบบาทนี่ราคา นะคะ ดี ดีมากๆเลย ดีมากๆเลยนะคะ ไรที่ร้านไดโซมันมีอยู่แบบเดียวว่าเสียดายมากแต่ก็อยากจะซื้อมาลองสีต่อไปนะคะ ชิงสีชมพูเข้มๆนี่ก็จะเป็นรองเท้าสีเข้มเวอร์ อันนี้ก็จะเป็นชุด เสื้อผ้าเนาะ อยากจะลองใส่ให้น้องบายเร็วๆจังเลย แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เนาะเหมือนเดิมค่ะข้างหลัง เอ่อประมาณหกสิบบาท แต่นะ คำเตือนห้ามนำไปวางใกล้ ค่ะ ก็อันนี้ก็ซื้อจากร้านไดโซหกสิบบาทเหมือนกัน ที่จริงน่าจะซื้อมาสามชุดเนาะ นี่ เออที่แกะมันก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ อย่างนี้นะคะ ยังไม่แกะเนาะ ยังไม่แกะนะคะ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำให้เลย วันนี้เลยเนี่ย วันนี้เลย แต่ก่อนอื่นต้องโพสต์คลิปนี้ลง ยูทูบเบอร์ก่อน <laughs> ก็ โอเคค่ะ อยากจะให้นาใส่ชุดนี้ หรือว่าชุดนี้ ก็อย่าลืม request บอกใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย ฮ่าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้นาด้วยนะคะ กับน้องเอลล่าสุดสวยของนานะคะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมเม้นต์มาเยอะๆนะจ๊ะ แล้วก็กดติดตามกด subscribe ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็กดถูกใจตรงนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย